วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งอินโดนีเซียที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาซึ่งเป็นที่คาดหมายว่า ปราโบโว ซูเบียนโต จะได้รับเลือกตั้งจากชาวอินโดนีเซียผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 200 ล้านคน ปะปราโบ หรือลุงปราโบ ปีนี้ก็ 72 แล้ว ในรอบ 15 ปี เคยลงแข่งขันมาแล้วทั้งตำแหน่งรองและประธานาธิบดีแต่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ 2 ครั้งหลังพ่ายแพ้แก่โจโกวีจนแทบหมดกำลังใจ ในที่สุดโจโกวีที่เป็นประธานาธิบดีมา 2 สมัยแล้ว หมดสิทธิ์ที่ลงชิงตำแหน่งอีก แต่ยังต้องการมีอิทธิพลทางการเมืองต่อไป จึงดึงปราโบโวมาร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วดันให้ลงชิงตำแหน่งครั้งนี้ แต่ขอพ่วงเอาลูกชายตัวเองที่อายุเพียง 36 ปีสมัครคู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดี จึงเชื่อโดยไม่ต้องพึ่งหมอดูว่าครั้งนี้ปราโบโวต้องได้เป็นผู้นำอินโดนีเซียสมใจ เพราะนอกจากมีฐานเสียงประธานาธิบดีโจโกวีสนับสนุนแล้ว ในสภาอินโดนีเซียตอนนี้ 4 ใน 5 ของสสทั้งหมดอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันแทบจะไม่มีฝ่ายค้านให้รำคาญใจ แม้ว่าโพลตอนนี้จะบอกว่าทีมของปราโบโวมีคะแนนนำห่างคู่แข่งกว่าเท่าตัว แต่ถ้าคะแนนจริงนำไม่เด็ดขาดก็จะต้องเลือกกันอีกรอบในเดือนมิถุนายน ซึ่งถ้าจะเป็นเช่นนั้นคงเพราะข่าวคราวในทางลบที่อาจทำให้ต้องเสียคะแนน กล่าวคือตัวป้าปราโบเองเขาคือสายเหี่ยว ตัวพ่อเป็นอดีตนายพลกองทัพบก ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษ แถมยังเป็นลูกเขยของอดีตประธานาธิบดีสุฮาโตจอมเผด็จการ และถูกกล่าวหาว่าเป็นมืออุ้มศัตรูทางการเมืองจนถูกห้ามเข้าสหรัฐนับ10 ปีด้วยข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่เดิมฝ่ายทหารอินโดนีเซียจะสนใจเฉพาะปัญหาความมั่นคงภายใน พอป้าปราโบมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็เล่นใหญ่ทันที เดินทางไปต่างประเทศเป็นว่าเล่น กระชับเครือข่ายแน่นปึกทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป้าหมายคือสร้างกองทัพอินโดนีเซียให้ยิ่งใหญ่เป็นพี่เบิ้มในอาเซียน เขาเดินหน้าซื้ออาวุธยกใหญ่ ทั้งรถถัง เครื่องบิน เรือดำน้ำ แม้แต่เครื่องบินรบมิราจมือสองของฝรั่งเศสที่เลิกผลิตแล้ว ก็เคยจะซื้อจากกาตาร์แต่ไม่สำเร็จ เพราะโดนวิจารณ์มาก โดยเฉพาะข้อกังขาที่สอบไปในทางคอร์รัปชัน ตัวประธานาธิบดีโจโกวี แม้จะขึ้นมาจากสลัม แต่ถีบตัวเองจนเอาชนะใจคนเมืองหลวง ได้เป็นผู้ว่าการจากาตาร์และประธานาธิบดี2 สมัย แต่บัดนี้ถูกโจมตีว่ากำลังสร้างวงวานทางการเมือง โดยวางแผนให้ลูกชายคนโตลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในอีก 5 ปีข้างหน้า กับวางตัวให้ลูกชายคนรองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งที่อายุเพียง 28 และยังทำให้ลูกเขยเป็นผู้ว่าการจังหวัดโซโล ที่สำคัญลูกชายคนโตลงสมัครชิงรองประธานาธิบดีได้ทั้งที่อายุไม่ถึง 40 ก็เพราะศาลรัฐธรรมนูญช่วยปรับเปลี่ยนกติกา ซึ่งหนึ่งในตุลาการที่ตัดสินชี้ขาดก็คือน้องเขยของโจโกวี ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร มีภารกิจที่รัฐบาลของโจโกวีต้องการคือโครงการเมกะโปรเจกต์ให้สำเร็จ คือการย้ายเมืองหลวงไปที่นูซันตาราบนเกาะบอร์เนียว กับการทำให้อินโดนีเซียเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคที่ตอนนี้เทสลากับฟอร์ดสนใจที่จะมาลงทุนแล้วแต่ ซึ่งทุกฝ่ายต่างก็จับจ้องผลการเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อกำหนดทิศทางการลงทุนที่แน่นอนต่อไป ชอบการเล่าเรื่องของ TB Talk อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ